วัน อยู่บำรุงเปิดแชทคุยแตงโมแบบไม่ลบไม่เซ็นเซอร์ ดาราสาวบอกมีเรื่องด่วน วัน อยู่บำรุงเปิดแชทคุยแตงโมแบบไม่ลบไม่เซ็นเซอร์ ดาราสาวบอกมีเรื่องด่วน เผยรูปหมดอายุแล้ว ถ้ากู้ภาพได้เอามาเปิดเผยได้เลย จากคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาที่ผ่านมาเกือบ 3 ปี จากการตกเรือเสียชีวิตกลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยคดีอยู่ในการพิจารณาของศาลก่อนมีความพยายามหาหลักฐานใหม่และรื้อคดีการเสียชีวิตของแตงโมเนื่องจากไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ โดยมีการไปรับโทรศัพท์มือถือของแตงโมที่อยู่กับบังแจ็คในประเทศสหรัฐ เพื่อกลับมาให้เจ้าหน้าที่ DSI ตรวจสอบ พร้อมมีการพาดพิงถึงแชทที่แตงโมพูดคุยกับนักการเมืองตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น สำหรับความคืบหน้าเพจวัน อยู่บำรุงโพสต์ภาพแชทข้อความที่แตงโมเคยแชทมาคุยกับนายวัน อยู่บำรุง ตั้งแต่ปี 2021 พร้อมระบุแคปชั่นว่า นี่คือแชททั้งหมดที่น้องแตงโมคุยกับผม โดยไม่มีการลบและเซ็นเซอร์ รูปหมดอายุแล้ว ถ้าพวกคุณกู้ภาพได้เอามาเปิดเผยเลยครับ ปล.หากอยากรู้ว่าน้องแตงโมปรึกษาผมเรื่องอะไร ถามพรีแมน กาดบล็อกค่าได้เลย เพราะแมนทำคดีนี้ ส่วนรายละเอียดในการแชทการคุยระหว่างแตงโมกับนายวัน อยู่บำรุง พบว่าวันที่ 2 พฤษภาคม 2021 แตงโมโทรไลน์มาหานายวันและทักว่า พี่หนุ่มมีเรื่องด่วน และแจ้งว่าจะโทรหา พร้อมระบุ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง มันเอียมาก จากนั้นนายวัน อยู่บำรุงส่งไลน์ของทนายความท่านหนึ่งให้กับแตงโม ก่อนแตงโมจะระบุว่ามีการเอารูปดาราเก่ามาแอบอ้าง ตอนนี้พี่ไดไดอาน่าโดนอยู่ค่ะ ถัดมาแตงโมพูดคุยกับนายวันโดยส่งข้อมูลการเตรียมรับปริญญาให้กับนายวัน ขอบคุณข่าวสดค่ะ